ครับผมสวัสดีนะครับผมวันนี้มาอยู่ในช่องไอตาอมทองนะครับผม วันนี้มาดูความหล่อน้องอมทองนะครับวันนี้น้องอมทอง มางานวัดป่านะครับผม เป็นงานปลุกเสกนะครับวันนี้มาหลายเชือกนะครับผม มีหลักๆเลยคือพี่ยอดนะครับผม พี่ยอดรักนะครับพี่ยอดรักก็มาครับวันนี้น้อง ใส่ชุดสีเขียวนะครับผมเมื่อกี้ใส่ชุดสีแดงแล้วสีแดงไม่เข้ากันนะครับสีแดงเล็กไปนะครับ เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นสีเขียวนะครับผมมีแต่ช้างโลๆครับวันนี้ มีแต่งายาวๆเลยครับ มีน้องอมทองเชือกเดียวครับผมงาสั้นนะครับ ส่วนดาวทองนั่นนะครับผมผ้าสีแดงนะครับดาวทองผ้าสีแดงแล้วก็เสาห้านะครับผมผ้าสีน้ำเงินแล้วก็ แม่พังผักบุ้งนะครับผม ผ้าสีแดงนะครับผมควานนัดขี่อยู่ข้างบนนะครับ ส่วนดาวทองก็จะเป็นพี่ควานไทยนะครับผม ให้พี่ควานไทยช่วยขี่นะครับวันนี้ น้องก็ยังไม่มีชุดนะครับผมใส่ชุดแดง ผ้าป้า เออ ผ้าผ้าผ้าคลุมเป็นผ้าแดงนะครับแต่ผ้าหัวโอ้ผ้าคลุมเป็นผ้าสีเขียว แต่ผ้าหัวจะเป็นผ้าแดงนะครับผม มาหลายเชือกนะครับวันนี้ พี่มงคลพี่ใบทองพี่ยอดรัก แล้วก็น้องขวัญ สายฝน เสาห้าดาวทองแล้วก็ผักบุ้งกำไร แล้วก็แม่ทองใบนะครับผม ใส่ชุดไปก็ดูดีเหมือนกันนะครับผม ชุดคนละสีนะครับ หัวอีกสีหนึ่ง ชุดอีกสีหนึ่งนะครับ นี่น้องยังไม่มีชุดเป็นทางการนะครับผมยังไม่ได้ตัดชุดนะครับ กำลังกลับมา อยู่บ้านนะครับผมเลยยังไม่มีชุดนะครับ กินสับปะรด สบายเลยครับผม อร่อยเลยนะครับ น้องสายฝนนะครับผมฝั่งนี้ ส่วนพี่ใบทองกับพี่มงคลอยู่ฝั่งนั้นนะครับ พอดีเราต้องแอบมาอยู่ข้างหลังนะครับผม งาสั้นกว่าเขานะครับ ผมมีแต่ช้างงายาวๆนะครับผม หาอะไรลูกหาอะไรลูกสับปะรดเยอะแยะนะครับดูครับเดินเลือกนะครับผมเวลาสับปะรดเยอะนะครับผม แต่เวลาเราโยนให้ในหลักเนี่ยนะครับหลักตอนกลางคืนถ้าเราโยนเยอะนี่คือ หมดนะครับผม ไม่มีเหลือนะครับ หมดอย่างเดียวนะครับ มากันกี่เชือกเนาะหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเชือกนะครับผม มาร่วมงานกันอยู่สิบเอ็ดเชือกนะครับวันนี้ ส่วนมากช้างที่มาก็คือจะเป็น ช้างของพี่น้องต้นต้นต้นตระกูลนะครับผม พี่น้องของครูบาหารนะครับ เป็นช้างพี่น้องเป็นช้างเครือญาตินะครับผม หลายเชือกครับวันนี้
คุณครับผมนะครับอมทองใส่ชุดเขียวนะครับวันนี้ใส่ชุดเขียวนะครับ น่ารักตะมุตะมิครับอมทองครับ อันนี้เสาห้านะครับผมครับอันนู้น เสาห้าอันอันนั้นอันนู้นเสาอะไรเสาหก เสาแปดท่าน
ดาวทองนะครับผม ดาวทองฝั่งนั้นนะครับ
ท่านนะครับผมท่านนะอ่าหนึ่งอมทองเก้านะครับเก้าครับไม่ได้เจอกันนานเก้านะครับ
ทองใบครับแม่ทองใบนะครับควานก็ใหญ่ช้างก็ใหญ่นะครับผม พี่ควานก็เดินไปถ่ายไม่ได้นะครับผมพอดี ต้องดูน้องช้างนะครับเดี๋ยวน้องช้าง หนีเที่ยวครับผมก็เลยต้องคุมน้องไว้นะครับ มาละมามานี่มา อ้วนมา เอาเอาพอพอพอหยุดหยุด งานนี้ก็ ดำนะครับผมพอดีเราใส่ เราใส่ที่ที่ หุ้มงาไว้นะครับผม น้องก็เลยเป็นสีดำครับถูไม่ออกนะครับเดี๋ยวต้องรอโอ้ย ต้องรอให้น้องแทงดินเล่นนะครับถึงจะหายนะครับผมคราบสีดำนี่นะครับ ไอ้คราบดำนี้ไม่ใช่เกิดไม่ได้เกิดจากอะไรนะครับเกิดจาก ที่เราเอาน้องไปมัดป่านะครับเราน้องแทงต้นไม้เป็นยางไม้นะครับผมถอยลูกถอย ถอยที่ เท ถอยลูกถอย ใส่ สีตัดกันกระโลมกันนะครับผมเหมือนพี่ควานเลยนะครับ
ดาวดาวครับพี่ดาวครับพี่ดาวนี้ครับพี่ดาวโทครับผมกับควานใหม่นะครับผมควานลาว
เดี๋ยวพี่ควานขอจบ การนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องไอตาอมทองด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่ควานจะเอาช้างไปร่วมงานแล้วนะครับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ